สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Superman กันดีกว่าครับ หนัง Superman เนี่ยก็จะเข้าฉายในช่วงเดือนกรกฎาคมของปีนี้นะครับผมก็นับได้ว่าเป็นการเปิดศักราชใหม่ของจักรวาล DCU หรือว่าจักรวาล DC ในเวอร์ชันของภาพยนตร์ที่เรียกได้ว่า reboot มาจาก DCEU ของยุคก่อนนะครับผมคราวนี้เขาก็เปิดมากับหนัง Superman นะครับซึ่งก็มีการเปลี่ยนนักแสดงจากยุคก่อนที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน cast Superman ที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือตัวของเฮนรี่คาวิลนะครับผมแต่ณวันนี้เนี่ยนะครับผมมันคือตัวของเดวิดคอเรนสเวตแทนนั่นเองนะครับซึ่งอาจจะดูไม่ได้เข้มเท่าดูไม่ได้ดุดันเท่า แต่ก็มีความสดใสมากกว่าตัวของเฮนรี่คาวิลล่าสุดนี้เองเนี่ยนะครับทางหนังซูเปอร์แมนเนี่ยก็ได้มีการทำ test screening ไป รอบล่าสุดเนี่ยปรากฏว่าได้เสียงตอบรับมาค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับผมและหลายๆคนเนี่ยก็มองเลยว่าหนังเรื่องนี้น่าจะออกมาประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ในวันนี้แหละเราจะพาทุกคนมาดูรายละเอียดข่าวหลุดจากการ test screen ซึ่งเปรียบเสมือนรีวิวแรกแบบโคตรแรกครับผมก่อนที่จะเป็นหนังเวอร์ชั่นแบบ final ซะอีกนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าในการทดสอบการฉายหนังซูเปอร์แมนนั้นเสียงรีวิวเสียงวิพากษ์วิจารณ์มันออกมาเป็นยังไง อย่างแรกเลยนะครับผมหนังเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นหนังที่มีความสำคัญต่อจักรวาล DC แล้วก็รวมไปถึงสตูดิโอ Warner Brother เป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าในการเริ่มจักรวาลใหม่เนี่ยมันแปลว่าจักรวาลเก่ามันไปไม่รอดนะครับและไอ้จักรวาลเก่าที่ไปไม่รอดเนี่ยก็บอกเลยว่าขาดทุนยับเยินสุดๆนะครับผมทำให้ Warner Brother เองเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่สามารถ kick start จักรวาลใหม่ได้อย่าง DCU เนี่ยเจมส์กันไม่สามารถกอบกู้ DC ขึ้นมาใหม่ได้ปั้น DC ขึ้นมาใหม่ได้อะมันอาจจะทำให้ Warner Brother เนี่ยวิกฤตจนถึงขั้นต้องขายสตูดิโอออกไปเลยนะครับผมแบบว่าขายให้บริษัทอื่นไม่ได้แปลว่ามันจะหายจากโลกนี้ไปเลยแบบปิดตัวนะ แต่อาจจะต้องขายกิจการไปคือมีโอกาสอยู่ แต่อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามากน้อยขนาดไหนละกันนะครับแต่หนังซูเปอร์แมนก็เป็นตัวชูโรงถูกไหมถ้าซูเปอร์แมนออกมาแย่เนี่ยหนังเรื่องอื่นๆจะมาดีก็อาจจะยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าซูเปอร์แมนเนี่ยก็เป็นเหมือนฮีโร่ที่เป็นแกนกลางของจักรวาล DC อ่ะแต่ก็โชคดีหน่อยนะครับผมที่เสียงตอบรับเนี่ยออกมาค่อนข้างดี โดยเสียงตอบรับแรกเนี่ยนะครับผมได้ออกมาพูดถึงเรื่องราวของหนังบางอย่าง แต่ก็ไม่ได้เปิดเผยมาทุกอย่างนะครับโดยในรีวิวเนี่ยบอกว่า1เลยนะครับผมนักแสดงทุกคนเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆนะครับโดยเฉพาะตัวของพระเอก อย่างตัวของเดวิดคอเรนสเวตเนี่ยก็แสดงออกมาได้ไม่แย่เลยครับแต่คนที่ยอดเยี่ยมจริงๆเนี่ยนะครับผมคือตัวของนิโคลัสฮอลที่มารับบทเป็นเล็กลูเทอร์นะครับผมตรงนี้เขาชื่นชมวายร้ายเล็กลูเทอร์เป็นอย่างมาก แล้วก็รวมไปถึงตัวของเรเชลบอสนาฮานที่มารับบทเป็นตัวของโลอิสเลนเนี่ยตัวของเธอคนนี้เรเชลอ่ะก็ต้องบอกเลยว่ามีอารมณ์ตลกแล้วก็ดูแล้วตลก แล้วก็รวมไปถึงเข้าถึงอารมณ์มีความ emotional ด้วย โดยหนังซูเปอร์แมนนี้นะครับผมจะไปในโทนตลก แต่ก็มีความดราม่าออกมาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีความไซไฟเป็นอย่างมาก อย่างในฉากที่เราเห็นในตัวอย่างเองเนี่ย โอ้โห มีสัตว์ประหลาดไคจูอะไรสู้กันในเมืองเลยถูกไหม คือมันจะมี setup ที่เหมือนกับ comic อ่ะค่อนข้างเยอะนะครับผม แล้วก็มีความเป็นการ์ตูนมากกว่าหนังในจักรวาล DCEU ที่มันผ่านมา และนอกจากตัวของเล็กลูเทอร์ที่หลายๆคนออกมาชื่นชมนะครับว่ามันเป็นตัวละครที่แบบเด็ดสุดๆเลยเนี่ยนะครับ ก็ยังมีการบอกอีกด้วยว่าวายร้ายในหนังเรื่องนี้เนี่ยจะมีตัวละครลับออกมาด้วยนะครับผม อันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันหมายถึงตัวของอัลตร้าแมนหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าเป็นอัลตร้าแมนเนี่ยมันก็คงรับบทโดยตัวของเดวิดคอลเลนสเวตเหมือนกันนะครับ มันก็จะเป็นทางฝั่งของซูเปอร์แมนตัวร้าย แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีบทออกมาเป็นยังไง แต่เอาเป็นว่าหนังเรื่องนี้น่าจะมีตัวร้ายลับที่เรายังไม่รู้อยู่นะครับผม คือยังเก็บความลับอยู่ได้ไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่เอาเป็นว่าเล็กลูเทอร์เนี่ยออกมาเด็ดแน่นอนนะครับผม แล้วก็ตัวของโลอิสเลนเองเนี่ยก็จะเป็นตัวเสริมในหนังที่ทำให้หนังเนี่ยมีอารมณ์ แล้วก็มีความโรแมนติก แล้วก็มีความตลกด้วย โทนของหนังเองนอกจากมีความเป็นไซไฟแล้วนะครับผมก็ยังไม่ทิ้งเขาเรียกว่าอะไรลายเซ็นเอกลักษณ์ลักษณะเฉพาะของเจมส์กันนะครับผมเจมส์กันเองเนี่ยก็เข้ามาดูหนังเรื่องนี้ถูกไหมก็มากำกับหนังเรื่องนี้นะครับซึ่งหากเราย้อนไปดูผลงานเก่าๆของเจมส์กันเนี่ยก็คงพอจะเดากันได้ว่าอารมณ์เนี่ยมันออกจะเป็นยังไงนะครับผมคือเขาบอกว่ามันจะออกมาเป็นเหมือน Guardian of the Galaxy นะครับผมซึ่งก็หากเราย้อนไปดู Guardian ภาคแรกเนี่ยมันก็ดูจะเจ๋งออกมาเลยถูกไหมแล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับผม Guardian ภาคอื่นๆเนี่ยเจมส์กันก็เป็นคนเขียนนะก็เป็นคนปลุกปั้นมากับมือ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราเห็นความสำเร็จของ Guardian มาแล้วอะเราก็น่าจะเห็นว่าเขาสามารถ transfer มันออกมาเนี่ยเอามาใส่อยู่ในหนังของซูเปอร์แมนได้นะครับตัวละครเนี่ยก็ยัวเยียไปหมดเหมือนกันนะถูกไหมเพราะหากเราดูในซูเปอร์แมนเองค่ะตัวละครมันเยอะมากๆเหมือนกัน ก็เรียกได้ว่าน่าจะออกมามีความแบบสนุกรื่นเริง แล้วก็มีตัวละครตัวนู้นตัวนี้เข้ามาผลัดกันสร้างสีสันให้กับเนื้อเรื่องได้ดีนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยตัวของกายการ์เนอร์หลายๆคนก็บอกว่าก็เป็นตัวที่เป็นหนึ่งในตัวที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับผมแล้วก็จริงๆหนังเรื่องนี้มันมีตัวร้ายอื่นๆอ่ะอีกมากมายเลยนะครับผมแค่ดูจากตัวอย่างก็เห็นแล้วถูกไหมว่ามันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของซูเปอร์แมนคนเดียวอะแต่มันเป็นเรื่องแบบเหมือนโชว์ขึ้นมาในจักรวาลที่ซูเปอร์ฮีโร่มันเป็นเรื่องปกติไปเลยนะครับแล้วก็นอกจากโทนหนังที่บอกว่าเหมือนกับ Guardian ภาคแรกแล้วเนี่ยนะครับผมอีกโทนหนังอะที่มันเป็นอีกมุมหนึ่งของหนังแล้วกันหลายๆคนอะบอกว่าเหมือนหนังเรื่องนี้มากๆนั่นก็คือ Wonder Woman ภาคแรกซึ่งเอาจริงๆ Wonder Woman ภาคแรกเนี่ยเป็นหนึ่งในหนังที่สนุกที่สุดของจักรวาล DC แบบ DCEU เลยนะครับผมบอกเลยว่าผมชอบหนัง Wonder Woman ภาคแรกมากๆถ้ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นสัญญาณที่ดีเลยถูกไหมสิ่งที่เราได้มาก็คือมันออกมาดีเสียงตอบรับดี2นะครับผมตัวร้ายเด่นเล็กลูเทอร์เด่น3นะครับผมหนังเรื่องนี้เองเนี่ยมีความเหมือน Guardian of the Galaxy มีความตลกแล้วก็เรียกได้ว่ามีความ emotional ในเวลาเดียวกันแล้วก็นอกจากเหมือน Guardian แล้วเนี่ยก็ยังเหมือน Wonder Woman อีกนะครับก็นับได้ว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยสำหรับหนัง Superman ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับผมว่ามันจะมีการปรับแก้อะไรอีกไหมนะครับผมโดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าจักรวาล DCU ก็ออกมาดีนะสำหรับเสียงตอบรับนะตรงนี้นะครับผมแต่ก่อนหน้านี้เองเนี่ยก็มีคนคอมเมนต์แบบไม่ค่อยมั่นใจ Superman มาเหมือนกัน แล้วก็หลายๆคนดูตัวอย่างเองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ชอบ mood and tone ของหนังเรื่องนี้นะครับผมแต่บอกไว้เลยว่าสำหรับผมเองเนี่ยรู้สึกว่าผมชอบมากแล้วก็มันก็น่าจะมีความเป็นแบบ Guardian นั่นแหละเพราะว่าดูจากโทนหนังแล้วมันน่าจะตลกแล้วก็มีแบบไคจูอะไรอย่างเงี้ยมาสัตว์ประหลาดมาถูกไหมมันดูแบบมันดู over the top หรือว่ามันดูเป็น comic ไปเลยอ่ะมันไม่ได้ดูเหมือนกับแบบโลกแห่งความจริงไปเลยคือมันโลกการ์ตูนไปเลยอ่ะกับการมีตัวละครเยอะเนี่ยตอนแรกผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าหลายๆคนเองเนี่ยนะครับก็คือแบบ เหมือนไม่มั่นใจอ่ะอยากจะได้หนังเป็นซูเปอร์แมนเหมือน Man of Steel เพราะว่า Man of Steel ในเวอร์ชันของ Henry Cavill เองก็ทำออกมาดีมากๆแต่เนี้ยผมก็คิดว่ามันก็คงไม่ได้เป็นสิ่งที่เรากำหนดได้ถูกไหมเพราะสุดท้ายอ่ะเขาก็มาทางนี้เจมส์กันก็เลือกมาในทางที่แบบว่าเน้นฮีโร่เยอะๆตัวละครเยอะๆตัวร้ายฮีโร่อะไรเนี่ยรวมๆมากันเป็น10นะครับผมอ่ะก็ได้แต่ไว้ใจแหละเนาะว่ามันจะออกมาดีเพราะว่าจากเสียงตอบรับอ่ะก็ออกมาดีก็หวังว่ามันจะออกมาดีนะครับผมแต่จริงๆอ่ะก็บอกเลยว่าหนังเรื่องนี้มันก็ยากอยู่เหมือนกันเพราะว่า Man of Steel หนังภาคแรกของ Superman ใน DCEU อ่ะก็ทำออกมาดีมากๆเหมือนกันนะครับผมถึงแม้ว่าหนังเรื่องถัดๆมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีทุกเรื่องแล้วก็สะดุดไปค่อนข้างเยอะแต่อ่านผมก็พูดยอมรับเลยว่าหนัง DCEU เองเนี่ย Man of Steel หนัง Superman อ่ะก็เป็นหนึ่งในผลงานชิ้นโบแดงเหมือนกันนะครับผม Man of Steel Aquaman แล้วก็ทางฝั่งของ Wonder Woman ไอ้ภาคแรกเหล่านี้ทำออกมาดีหมดเลยนะจักรวาล DC เนี่ยแต่กลายเป็นว่าหนังรวมมันมาบ้งเอาถูกไหมอันนี้ก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันแหละว่ามันจะเทียบกับทางฝั่งภาคแรกของ DCEU ได้หรือเปล่ากับการเกิดใหม่ของ DCU ในคราวนี้ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงคิดว่ามันน่าจะไปรอดหรือไม่รอดหรือว่าชอบไม่ชอบยังไงมีปัญหาตรงไหนเนี่ยจากการที่ฟังเรื่องราวนะตอนนี้มาก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ